แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราแซ่
แซ่บพา
แซ่บพา
บพา
ซ่า
ซ่า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โห
วันนี้มีคนเต้นแรงกว่าเราแล้วว่ะ
นี่น้องปาปาทูทู
โอ้โหน่ารักมากเลยฉันไม่ยอมนะ
<chuckles> ชื่อเขาน่ารักเนาะ
เขาเต้นแรงมากเลยแต่ว่าเขาปากเขาไม่ยิ้มเลยนะ
เออหน้าบึ้งอยู่นะ
ไม่ใช่เป็นทรงเขาเป็นทรงเขาเป็นทรงเขา
หน้างอคอหัก
แต่วันนี้นะคะเรายังคงแจกของรางวัลกันเหมือนเดิมเนาะเป็นหม้ออบลมร้อนค่ะรอรับสายอย่างเดียวเลยแต่ใกล้ปีใหม่แล้วหลายคนยังไม่มีของขวัญไง
ค่ะ
ครับ
อืม
ถามจริงซื้อกันแล้วยังตอนนี้
ยังเลย
นึกไม่ออกใช่ไหม
ไม่รู้จะซื้ออะไรเลยคุณแพม
ถ้านึกไม่ออกไม่เป็นไรเดี๋ยวแนะนำให้เลยค่ะรังนกบอนแบกเพราะตอนนี้มีโปรโมชั่นยังไงบ้างนะคะพี่ฝน
6 กล่อง 36 ขวดเนี่ยพันนิดๆเท่านั้นเอง
ตกขวดละ30กว่าบาท
ราคาดีมากเธอบอกเลยนะคะว่าต้องซื้อวันนี้เลยค่ะ
ถูกต้องครับ
ส่วนพี่บูชเนาะวันนี้เขายังอยู่ห้องครัวแล้วจะมาทำของหวานค่ะตามไอดอลเกาหลีใต
ค่ะ อุ๊ย้เป็นยังไงเนาะ
เฮ้ย
ไม่รู้แต่หน้าตาเหมือนของหวานไทยอยู่นะเอาจริงๆแล้ว
อ๋อเหรอ
จริงเหรอโอ้ยอยากเห็นเลยว่ามันหน้าตา
เหมือนบัวลอยอะไรแบบเนี้ย
เหรอ
เดี๋ยวต้องดู
ต้องดูนะว่าเขาทำยังไงแล้วก็ทำตามได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนวันนี้ค่ะแน่นอนข้างหน้าเราเนี่ยมีแต่เมนูปลาทู
อา
แล้วยังมีมาสคอตเป็นปลาทูด้วย
โอ้โหใช่
ใช่ไหม งั้นเราต้องพาไปเทศกาลกินปลาทูเลยค่ะที่แม่กลองปีนี้จะพิเศษยังไงไปแซ่บกันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ วันหยุดนี้ใครยังไม่มี plan ไปเที่ยวที่ไหน ชวนไปเช็คอินกันค่ะ กับงานเทศกาลกินปลาทูและของดีเมืองแม่กลองครั้งที่ 25 ที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ 8-17 ธันวาคม บริเวณศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม งานนี้สายช็อปสายชิมต้องไม่พลาด เพราะปีนี้จัดเต็มอาหารคาวหวานของขึ้นชื่อประจำจังหวัดกว่า 50 ร้านค้า มาท้าให้คุณลิ้มลองความอร่อยตลอด 10 วันเต็ม ไม่ว่าจะเป็นสารพัดเมนูปลาทูรสเด็ดจากร้านดัง ที่รวมมาให้ช็อปในงานเดียว หรือจะเป็นอาหารทะเลสดๆ และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย แถมปีนี้ยังพิเศษกว่าทุกปี เพราะเขามาพร้อมคอนเซปต์ปลาทูแม่กลองและผองเพื่อน เอ๊ะ จะน่าสนใจยังไง ไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่คุณทศเจริญช่างประธานจัดงานเทศกาลกินปลาทูของดีเมืองแม่กลองครั้งที่ 25 ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ะ
สวัสดีคร
คุณทศ
ับ
ับ
ค่ะเห็นบอกว่าคอนเซปต์ปีนี้แตกต่างพิเศษกว่าเดิมมียังไงบ้างคะ
ครับผม ครับ ครับผม ก็สำหรับคอนเซปต์ในปีนี้นะครับ
อืม
เทศกาลกินปลาทูที่แม่กลองเนี่ย เรามีชื่อตอนว่าปลาทูแม่กลองและผองเพื่อน
ของ
อุ้ย
คือปกติแล้วเนี่ยปลาทูแม่กลองเนี่ยเราเป็นของดีของจังหวัดสมุทรสงครามอยู่แล้วเนาะ
เพื่อน
แ
ใช่
ครับ
ต่ว่าปีนี้ครับผมเรามีคอนเซปต์ว่าปลาทูแม่กลองและผองเพื่อน
ค่ะ
เราจะไม่ได้ขายของดีแค่ปลาทูเท่านั้น แต่เรายกของดีทั้งทุกอำเภอเนี่ยมาอยู่ที่งานเทศกาลกินปลาทูที่แม่กลอง
มีอะไรอีกบ้างคุณทศ
โอ
อ้ย่างที่เห็นจากตัวมาสคอตนอกจากตัวปะปะทูทูตัวนี้แล้วนะครับ
นี่ ครับ
ค่ะ
ผมให้เห็นที่เสื้อตัวนี้แล้วกันนะครับ
เออ มี
อุ๊ย
ก็ยังมีน้องมะพร้าว
อะไรบ้าง น้ำ
อ
น้องส้ม
มะพร้าว
๋อ
โอ
ค่ะ
น้องลิ้นจี่
อ๋อ
น้องหอยหลอด น้องหิ่งห้อยน้องขนมไทย
อุ๊ย ของดีทั้งนั้นจริงๆ
ถูกต้องครับผม ซึ่งปีนี้เรามาในรูปแบบของ local character มาในธีมแม่กลอง Rangers
อื
โอ้โฮ ยกขบวนมาเลยว่างั้นเถอะ
ม
ถูกต้องครับผม
งั้นเรามาเริ่มต้นเลยดีกว่าครับ งานปลาทูก็ต้องเริ่มที่ปลาทู
ได้ครับ ถูกต้องครับ
อา
เริ่มได้เลยครับ
ผมก็ อันนี้ครับผมถ้าเป็นปลาทูเนี่ยต้องเป็นปลาทูแม่กลองจากปลาทูสดนะครับ
ค่ะ
อืม
ผมปลาทูสดตัวนี้เป็นปลาทูตัวใหญ่ๆเลยครับผมตัวนี้จะเป็นขนาดสักประมาณ
เออ
12-13 ตัว 1 โลครับผมราคาประมาณ 150 บาทครับผม
ฮะ
เดี๋ยวนะ
ซึ่ง
ราคาดีมากนะ
10 12 บาทประมาณเนี้ยนะตัวหนึ่งอะ
เออ
ราคาดีมากเลยอะ
ครับผม
ดีจริงๆ
ใช่ครับผม
แล้วสดๆแบบนี้เลย
ครับผม
ในงานไปซื้อได้แต่ถ้าใครไม่
ถูกต้องครับผม
โอ้โฮ
อยากได้แบบสด
ก็จะมีเป็นแบบปลาทูนึ่งครับผมถ้าปลาทูนึ่งก็ต้องเป็นปลาทูนึ่งแม่กลองหน้า
นึ่งแล้ว
อืม
งอคอหัก
นี่
นี่ทำไมครับทำไม
ครับผม ก็มันจะนึ่งในเข่งถูกต้องไหมครับเราก็ทำไซส์ให้พอดีกับเข่งแล้วก็ต้อง
ครับ
อ๋อ
งอน้องนิดนิดนึงจนเกิดเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดสมุทรสงคราม
อ๋อ นี
นี่อันนี้ขา
ครับผม
่
ยยังไงคะ
ตัวนี้ครับผมจะเป็นไซส์ประมาณ5ตัว100 บาทเป็นปลาทูนึ่ง
อ๋
อืม
นะครับผม
อนี่นึ่งเรียบร้อยไม่
โอ้
ใช่ครับ
แพง
น่าสนใจมาก
ถัดมาเขาบอกว่าอันนี้ก็
ครับ
ใครไม่เคยกินต้องลอง
ถูกต้องครับผมเป็นอีกหนึ่งเมนูไฮไลท์ของที่งานเลยคือเป็นตัวหัวปลาทูทอดกรอบ
อ๋อ
นี่
สามารถทานได้ทั้งชิ้นเลยครับผมไม่ต้องกลัวติดคอ
เหรอ
จริงเห
ครับ
คะ
รอ
ผม
ผมขอลองหน่อยแล้วกัน ผมเป็นคนไม่ทานปลาทูนะบอกงี้ก่อนเลยจริงๆครับขอลองหน่อย
ได้เลยครับ จริงเหรอ
นี่ไงไม่ค่อยกินของดีเดี๋ยววันนี้ได้ลองชิมแล้วจะติดใจเนาะ
เกี๊ยวกรอบ
อื้อฮือ
เออเพราะว่าเห็นบอกว่าอันนี้จริงๆเรากินได้ทุกเพศทุกวัย
อืม
ถูกต้องถูกต้องครับผม
เด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้
เด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้แล้วช่วยเสริมแคลเซียมด้วย
นี่คุณป๊อปปี้
ครับ
อืม
รสชาติเป็นยังไงบอกหน่อยค่ะ
ต้องบอกว่าหวานฉ่ำ
อืม
ครับ
หอมอร่อยแล้วกลิ่นปลาทูอะคือมันหอมอยู่แล้ว
ครับ
บวกกับว่าพอเขาทอดกรอบๆปุ๊บอะกัดตรงไหนก็กรอบ
ครับ
อืม
แล้วมันเคลือบด้วยความหอมหวานมันอร่อยมากเลยอะ
ครับ
อืม
ทานเพลินกินเล่นได้เลยแบบเนี้ย
ครับผม
นี
อื่มถัดมาเลย
อะ
ครับผม
ต้มส้ม
อันนี้เป็นปลาทูต้มส้มนะครับผมก็
โอ้โฮ
อืม
ทานสดร้อนๆชื่นใจเลยกับเนื้อปลาทู
ค่ะ
อวบๆนุ่มๆนะ
นี
โอ้โฮ
ครับผม
่อุ๊ยน่ากินจังเลย
ดูสิ แล้วเขาใส่เครื่องเทศใส่อะไรโอ้โฮทุกอย่างดูแบบน่าทานมากเลยอะ
ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
เนาะแล้วก็ต่อไปอันนี้ก็หาทานยากเหมือนกัน
หาทานยากเป็นเมนูแบบไฮไลท์ของที่จังหวัดสมุทรสงครามเลยคือเป็นปลาทูต้มมะดันครับผม
ค่ะ
อุ๊ยยังไงครับตัวนี้
อุ๊ย
ครับผมก็จะเป็นปลาทูต้มนะครับผมคล้ายๆกับต้มยำแต่เนี้ยเราจะมีการเติมความเปรี้ยวโดยใช้มะดันเข้าไปพอทานกับตัวเนื้อมะดันเนี่ยมันก็จะนุ่มๆยวบๆทานคู่กันก็สดชื่นแล้วก็อร่อยด้วย
ค่ะ เนาะ มันจะไม่เปรี้ยวโดด
ถูกต้องถูกต้อง
มันจะ
อ๋อ
ครับ
เปรี้ยวแบบละมุนๆแบบว่าอื้อฮือความหอม
ใช่เลยครับ
โอ้
ของมะดัน อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วจริงนะพอเอาปลาทูไปต้มอะมันยิ่งเพิ่มความหอมเข้าไปอีก
ถูกต้องเลยครับผม
อร่อยน่าทานมากๆเลย
แล้วด้านนู้นล่ะคะอันนั้นคืออะไรคะเนี่ย
อา โดยทั่วไปเนอะถ้าเป็นเมนูอาหารทะเลก็จะมีพวกปูหล่นกุ้งหล่นอันนี้เราเป็นปลาทูหล่น
ค่ะใช่ อุ๊ยไม่เคยเห็นนะ
ครับผม ให้ทานง่ายๆทานกับพวก
อืม
อ๋อ
เครื่องผักสดๆเงี้ยครับผมแล้วก็ไม่มีก้างแน่นอน
อ๋อ
มันจะเป็นฟีลแบบน้ำพริกปลาทูไหมครับ
นี่
จะไม่ได้เผ็ดแบบนั้นครับผมเป็นแบบหล่นก็จะออกแบบหวาน
เออ
หวานเค็มหน่อยเนาะ
น้อยๆใช่ครับหวานเค็ม
น้องๆทานได้เหมือนกัน
ทานได้ใช่ครับผม
โอ้โฮน่าทานมา
อา
ครับ
กรวมถึงอันนี้แปลกมากเลยหอยจ้อปลาทู
อา ครับผม หอยจ๊อปลาทูครับผมก็เป็นสินค้าที่ขายดีของจังหวัดสมุทรสงครามครับแล้วก็อันเนี้ยที่สำคัญคือไม่มีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์อื่นๆเป็นเนื้อปลาทูล้วนๆ
อืม
โอ
เลยนะครับ
โอ้โฮแสดงว่าคนทานมังทานได้ใช่ไหมเนี่ย
้
อะฮะ
อืมปลาทูปลา
อ๋อไม่ได้มันมีปลา
มังไม่ได้
ทู
ทูมีปลาทูเออใช่ๆๆ
ใช่ๆๆๆ
แหม
เออ
ครับผม
ยกเว้นว่าวันนั้นคุณอยากจะมังแต่ว่ายกเว้นปลาทูอย่างเดียวได้
อ๋อ
<chuckles>
ยกเอาไว้วันหนึ่งมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะกินปก
อาๆ
อาใช่ครับผม
ติได้เออก็คือน่าทานนะ
ครับ
แล้วอันนี้ล่ะคะไส้อั่วเหรอเป็นไส้อั่ว
จ้ะ นอกจากหอยจ๊อแล้วเรายังมีไส้อั่วปลาทูด้วยครับผมก็เป็นืไส้อั่วปกติมันจะเป็นเนื้อหมูครับผมแต่อันนี้
อ ม
อืม
เป็นเนื้อปลาทูล้วนเหมือนกัน
อ๋อ
เนื้อปลาทูแน่นๆเลยนะครับ
เดี๋ยวนะเอามาควบรวมกับอาหารเหนือเหรอเป็นไส้อั่วปลาทูเหรอ
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับผม
หาทานที่ไหนไม่ได้ไม่เคยเห็น
ใช่ๆเป็นเหมือนกับเมนูฟิวชัน cross ข้ามภาคกันเลย
โอ้โฮเดี๋ยวให้พี่ฝนอธิบายหน่อยรสชาติเอ๊ะมันจะเป็นยังไงครับพี่ฝน
ครับผม
มันหอมพริกแกง
ครับ ใช่หอมพริกแกง
อืม
แล้วก็ texture มันจะไม่เหมือนกับไส้อั่วหมูนะ
ครับ
หมูมันก็จะแบบว่าหนึบๆนุ่มๆอันนี้มันจะออกแนวแบบว่าเป็นเนื้อๆปลาทูเลยแต่ว่าไม่มีกลิ่นคาว
เออ
ใช่ครับ
โอ้โฮ
แล้วก็หอมเครื่องแกงเขาอะ
ครับผม
ถัดมาเลยอันนี้ก็แปลกเช่นเดียวกันเบอร์เกอร์ปลาทู
ครับ อย่างที่เมื่อสักครู่แจ้งว่าเรามีเมนูฟิวชั่นครับผมอันนี้ก็ cross กันแบบข้ามประเทศไปเลยเป็นเบอร์เกอร์ปลาทูไทย
อื
อื
นะครับผมเ
ม
ม
ป็นเนื้อข้างในเป็นเนื้อไส้ปลาทูครับผมทานกับเบอร์เกอร์ขนมปังกับผัก
อ
อ๋อ
นุ่มๆอา
า
เหรอ
ครับผม
อันนี้จะบอกว่าผมเคยกินแล้วตอนไปดูวาฬ
อา
เออเป็นยังไงพี่ฝน
อร่อย
ครับ
เออ
ไม่น่าเชื่ออร่อยแบบไม่น่าเชื่อนี่คุณก็ไปกับดิฉันนะเออ
เออผมก็ทานนี่หว่าผมก็กินอยู่ตอนนั้นผมตกใจเพราะว่ารสชาติอะมัน
อร่อย
feeling มันไม่เหมือนปลาทูเลย
เนาะ
ครับ
แล้วมันอร่อยเหมือนทานแฮมเบอร์เกอร์จริงๆเลยอะ
เขาทำดี
อา ครับผม
อืม
แล้วก็ยังมีของดีของ
นี่ถัดมาเลย
อา
สมุทรสงครามอีก
ใช่ครับผมอย่างที่บอกไปแล้วปลาทูแม่กลองและผองเพื่อนเราขนของดีของทั้งจังหวัดสมุทรสงครามมาครับผมหลายๆคนเนี่ยขับผ่านสมุทรสงครามก็จะนึกถึงหอยดอง
นี่ นี่
อื้อฮือ
ใช่
หอยดองก็เป็นสินค้าขายดีของจังหวัดสมุทรสงคราม
โอ้โฮซื้อไปยำอร่อยมากจริง
ใช่ครับผมรวมถึงอาหารทะเลแปรรูปต่างๆครับ
ค่ะ
อื
ผม
อืมเยอะเลย
มีของมามากมายเลยวันนี้เนาะรวัมถึงอีกหนึ่งของดีคือมาทางฝั่งนี้บ้าง
ใช่คร บ ครับ ใช่ครับผม
นี่อะไรบ้างครับเนี่ยวันนี้
ครับผมเมื่อกี้เราไปทางทะเลมาแล้วอันนี้เราก็มาทางสวนบ้างครับผมสมุทรสงครามเราก็มีมะม่วงหาวมะนาวโห่
เออ ครับ
อ
ด้วยนะครับผมเ
โอ้โฮ
า
ป็นสวนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วก็ทำเป็นสินค้าแปรรูปต่างๆนะครับผม่
นี มีทั้งแบบว่าพร้อมดื่มแล้วก็ชงดื่มได้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับผมนอกจากนั้นเรามีเป็นเครื่องดื่มที่ทำจากน้ำหวานดอกมะพร้าวนะครับผมเ
อา
อืม
สิร์ฟคู่กับตัวอะโลเวราทานหนุบๆครับสดชื่นแล้วก็ได้ประโยชน์ได้ไฟเบอร์ด้วย
ค่ะ นี่ ดี
หาง
ครับผม
จังเลยงาน
จระเข้นั่นเอง
ใช่ครับ
นี้
อืม
จัดที่ไหนตั้งแต่วันไหนบ้างคะคุณทศคะ
ครับผมสำหรับงานเทศกาลกินปลาทูและของดีแม่กลองครั้งที่ 25 ครับผม
ครับ
จัดระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 17 ธันวาคมนะครับผมที่หน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรสงครามครับผมปีนี้เรามาในชื่อตอนปลาทูแม่กลองและผองเพื่อนครับผม
อืม
นี่จุกๆไปเลย10วัน
นี่
ครับ
เป ไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับเพราะว่า
ครับ
มาปลาทูเนี่ยเดินทางยังไงขอนิดนึง
ครับผมสำหรับการเดินทางครับผมลานหน้าศาลากลางจังหวัดนะครับผมห่างจากกรุงเทพเนี่ยแค่ประมาณไม่เกิน70กิโลเมตรจากถนนพระราม2ครับผมที่จอดรถสะดวกสบายอาหารเตรียมไว้พร้อมเสิร์ฟแบบนี้เลยนะ
นี่
นี
คร
โอ้โ
่ไปกัน
ับ
ฮ
เนาะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ครับผม
มีแต่ของอร่อยเต็มไปหมดเลย
ใช่ซึ่งงานเนี่ยพรุ่งนี้แล้ว
ใช่ครับผม
นะครับไปกันเที่ยวกันเยอะๆเลยครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ทศครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากค่ะ ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะใครกำลังมองหาของขวัญปีใหม่นะคะแนะนำเลยค่ะรังนกบอนแบกนะคะ6กล่อง36ขวดพันนิดๆเท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวมาดูพี่บุชเขาจะทำของหวานสไตล์แบบเกาหลีใต้หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ
อืม เออ ครับ
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
โอ้โฮราคาดีมากๆเลยครับพี่ฝนชิมแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืม
อร่อยเนื้อเยอะมากเลยนี่ที่บ้านพี่ก็เป็นลูกค้าอยู่แล้ว
อืม โอ้โฮอย่างงี้อุดหนุนสบายเลยใช่ไหม
อุดหนุนอยู่แล้วเนาะโปรโมชั่นดีขนาดนี้ด้วยอะแต่วันนี้ค่ะบุชเขาอยู่ห้องครัวค่ะแล้ววันนี้จะมาทำของหวานตามไอดอลเกาหลีเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลชาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูไวรัลจากเกาหลีเลยครับที่ชื่อว่าซูบักฮาวาแชหรือที่เรียกภาษาไทยนะครับว่าฟรุตค็อกเทลในแตงโมครับผมไปทำกันดีกว่าครับ
มาครับมาทำเมนูไวรัลตามไอดอลเกาหลีกันครับผ่าแตงโมครึ่งลูกและเราจะใช้ที่ควานแตงโมนะครับหรือที่ตักแตงโมให้เป็นลูกบอลเนี่ยควานชิ้นแตงโมออกมาให้เป็นลูกกลมๆน่ารักปุ๊กปิ๊กแบบนี้เลยครับ
และเราก็จะคว้านเนื้อออกให้หมดเลยครับส่วนเนื้อแตงโมที่เหลือเนี่ยอย่าไปทิ้งนะครับเอาไปทำเมนูเป็นน้ำปั่นได้ครับผม
เป็นการรณรงค์เรื่อง food waste ด้วยนะครับ อาหารเหลือเนี่ยอย่าทิ้งนะครับ เอาไปดัดแปลงทำเมนูต่างๆได้ พอได้ชามแตงโมแล้วเนี่ยก็ใส่ผลไม้ที่เราเตรียมไว้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นองุ่นบลูเบอรี่สตรอเบอรี่นะครับ หรือจะใช้เป็นผลไม้ไทย เช่น ลิ้นจี่ ลำไยหรือส้มก็ได้ครับผมเข้ากันหมดเลยครับ แล้วก็นำลูกบอลแตงโมที่เราเตรียมไว้เนี่ยลงไปใส่ได้เลย จากนั้นผมก็จะนำฟรุตสลัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะละกอ สับปะรดในน้ำเชื่อม ลงไปใส่เพิ่มครับ เมนูนี้นะครับ ดังขึ้นมาเพราะว่าไอดอลเกาหลีเขาทำกินกันครับ มีชื่อในภาษาเกาหลีด้วยนะครับซูบักฮาวาแชร์ ถ้าผมพูดออกเสียงไม่ถูกขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็นำพีชกระป๋องใส่ลงไปครับผม ของแน่นมากครับตอนนี้และเราจะทำตามสูตรเลยนะครับ ผมจะใช้น้ำอัดลมสีใสกลิ่นเลมอนมะนาวนะครับ เทใส่ลงไปตามด้วยนมสดครับผม ตอนนี้หน้าตาเหมือนรวมมิตรผลไม้เนาะใช่เลยครับ ใส่น้ำแข็งลงไป และนี่แหละครับก็คือซูบักฮาวาแชร์ โอ้โห ทุกคนครับ มันหวานเย็น ชื่นใจนะครับผม มันจะคล้ายๆรวมมิตรผลไม้ประมาณนั้นครับผม แล้วก็ตัวนมกับตัวน้ำอัดลมก็เข้ากันดีนะครับผม คล้ายๆเป็นน้ำกะทิน้ำแข็งใสนี่แหละ
หลายคนอาจจะงงๆว่าตัวแตงโมกับนมสดเนี่ยมันจะเข้ากันไหมผมบอกเลยนะว่ามันเข้ากันครับแล้วก็มันจะมีความแบบนมสดชื่นจากตัวแตงโมลองไปทำกันดูนะครับแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับผม
โอ้น่าทานมากเลยดูสดชื่นสุดๆเลยอะแล้วดูก็ทำตามก็ไม่ยากด้วยนะ
อืม เนาะ
ต้องทำแล้วนะ
เรามาดูครับผู้โชคดีในวันนี้ครับ
คุณประกอบค่ะ
นี
นี่เลยค่ะส่วนละครค่ะค่ำนี้กับกลเกมรักโอ้โฮมันมากต้องดูเนาะเรื่องนี้
่ โอ้โห จริง ผมบอกเลยนะว่านักแสดงเขาเนี่ยอาจจะดูแบบว่าหน้าใหม่หน่อยแต่ว่าความสามารถในการแสดงนี่สุดยอดจริงๆ
ค่ะ สุดยอดจริงๆ
ต้องติดตามนะครับเรื่องนี้สุดยอดจริงๆฮะอ่ะเรามาลุ้นกัน
อืม
ค่ะ
ขอแค่รับสายเท่านั้น แล้วก็รวมถึงอย่าลืมนะครับคุณผู้ชม
ต้องส่งมานะ
ส่งรายชื่อมาใหม่ได้แล้วนะเพราะว่าขึ้นเดือนใหม่แล้วเนี่ยสีเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
แล้วดูสิพื้นที่ว่างเยอะเลยค่ะคุณผู้ช
มีพื้นที่ ผมไปนอนได้ทั้งตัวเลยนะในกล่องเนี้ย
ไม่ได้
เกินไป
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ ผมไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นตัวเล็กนะเอารับแล้วเนี่ย
รับสายแล้วสวัสดีค่ะคุณประกอบโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ พี่ขา พี่ประกอบอยู่จังหวัดอะไรคะ
ลพบุรีไหม
ชลบุรีหรือเปล่า
เหมือนได้ยินลพบุรีใช่ไหมคะ
ผมได้ยินเป็นชลบุรีอ่ะ
จังหวัดอะไรนะคะพี่ขา
เพชรบุรี
ลพบุรี ลพบุรีได้ยินแล้ว
เพชรบุรีครับ
อ้าวเพชรบุรี
เพชรบุรีโอ้โหผมนี่เป๊ะจริงๆ
ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า วันนี้โทรมาหาแบบนี้นะคะพี่ประกอบอยู่ที่ไหนก็แจกรางวัลทั้งนั้นค่ะรับไปเลยค่ะเตาอบลมร้อนจากสมาร์ทโฮ
เออ
เย้
ม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะพี่ค่ะเดี๋ยวส่งไปให้ถึงบ้านเลยนะจ๊ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
ะ
และจบรายการเราไปอย่าลืมติดตามรายการข่าวสามสีนะครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะวันนี้พวกเรา
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
แซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
พลาซ่า